ถึงแค่นี้เราก็ปล่อยได้เลยนะครับ ระบบมันก็จะดึงเข้าไปนะครับ แล้วก็เราจะทำการค้ำขาทุกขานะครับ แล้วเราก็วิ่งคู่กันมาอย่างนี้เลยนะครับ แนบชิดติดผนังดีนะครับผม
Oh no, oh no, oh no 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 แข็งแรงทนทาน
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆกำลังอยู่ในซีรี่ย์ งานบิวท์อิน ซีรีส์นี้จะนำเสนอขั้นตอนการทำงานบิวท์อินแบบหมดเปลือกนะครับ โดยผมจะพยายามใช้เครื่องมือให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆทำตามได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยเราจะมาเริ่มต้นด้วยการทำหัวเตียงกันก่อนเลยนะครับสำหรับวัสดุที่ผมเลือกใช้ในงานนี้ก็จะเป็นไม้ MDF ปิดผิวด้วยลามิเนตนะครับ นี่นะครับหัวเตียงของเราครับ ก็เป็นชิ้นงานที่ ตรงนี้เนี่ยพร้อมที่จะไปติดตั้งแล้วนะครับผม แต่ยังไม่เสร็จนะฮะข้างในก็จะประมาณนี้ เป็นกล่องตีเป็นโครงเป็นอะไรประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ข้างใน นะครับผมส่วน ด้านนอกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปติดตั้งก่อนแล้วค่อยติดลามิเนตเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะไปทากาวแล้วติดทีหลังครับ แต่จะมีส่วนข้างในนี้นะครับ อันนี้ที่เราติดไปก่อนก็สามารถติดได้นะครับ ถ้าเราติดทีหลังนี่มันจะยากนะครับ เดี๋ยวเราลองดูไฟนะครับว่า จะ สีประมาณไหนนะครับ นี่นะครับไฟของเราก็ จะออกมาในรูปแบบลักษณะนี้นะครับ สี warm นะครับผมแต่ว่ามีกระจกแล้วก็มี ฟิล์ม ทำให้สีมัน soft ลงกว่านี้นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้างานจริงครับ ซีรีส์นี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะครับ ลุกขึ้นมาทำงานช่างด้วยตัวเอง โอเคครับผมตรงนี้หัวเตียงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ยึดเข้ากับผนังตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีวิธีการยึดยังไงนะครับ ผมเพื่อไม่ให้เห็นรอยยึดนะครับ สำหรับการยึดหัวเตียงในงานนี้ผมก็เลือกเป็นการยึดแบบซ่อนจุดยึดนะครับ โดยผมจะเจาะช่องที่หัวเตียง 4 จุดด้วยกันนะครับสำหรับช่องทั้ง 4 นี้นะครับ ก็จะมีขนาดที่เราสามารถสอดมือเข้าไปทำงานได้นะครับ นี่ใช้ฉากแบบนี้นะครับในการยึด โดยเราจะใช้ฉากเหล็กนะครับสำหรับการยึดหัวเตียงในครั้งนี้เข้ากับผนังปูนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำชิ้นส่วนทั้ง 4 นะครับ ติดกลับเข้าไปเหมือนเดิมก่อนที่เราจะติดแผ่นลามิเนตลงไปนะครับ สำหรับวิธีติดลามิเนตนะครับ เราก็รู้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูในคลิป EP แรกนะครับผม สองคนนะครับช่วยกันดึงให้ตึงนะครับ เอา ข้างบนเนี่ยสูงกว่านี้นิดนึง1 เซน นี่นะกะไว้นะกะระยะไว้นะครับผมเพราะว่า มันห่างกันส่วนด้านนี้นะครับเอาให้ชิดเลยนะครับ หัวเนี้ยกดหัวนี้ทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราลองเช็คหัวนี้ดูก่อน เอามือสอดกลาง สอดไว้สองข้าง อย่าให้กลางโดนนะครับเดี๋ยวเราลองเช็คนี้ดูนิดนึงนิดนึงพอ กดไว้เป็นจุดก่อนนะครับ สักครู่นี้จะเห็นผมเริ่มติดตั้งแต่ฝั่งนู้นมาก่อนนะครับแล้วก็ให้อีกคนนึงถือฝั่งนี้ไว้นะครับแล้วค่อยเอานิ้วแปะนะครับเป็นจุดๆไปนะครับยังไม่ได้ล็อกนะครับผมจะเห็นได้ว่า อันนี้เกินมานิดเดียวแต่หัวนู้นอ่ะผมเว้นไว้ประมาณ1 เซนนะครับแสดงว่ามันห้อยลงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าขอให้มันเกินไม้ขึ้นมานะครับเราจะใช้ทิมเมอร์เลาะได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไล่กดนะครับค่อยๆไล่กดไปเรื่อยๆนะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับจะต้องให้เกินไม้มาเหมือนกันนะครับผมเพื่อที่เราจะได้เลาะได้นะครับเดี๋ยวเรามาแปะฝั่งนี้ทีหลังนะครับผมเมื่อกี้ที่ผมแปะไปจะเห็นได้ว่าผมลืมเอาชิ้นส่วนนี้แปะเข้าไปด้วย <laughs> เลยต้องหาวิธีแปะเข้าไปใหม่เนี่ยครับเป็นวิธีการแก้ไขหน้างานนะครับก็
อย่าทำตามหนูไง
ใช้ได้ แก้ไขได้ โอเค โอ้ย
ได้แล้วเนี่ย
เป็นไง ใช้วิธี วิชามารนิดนึง โอ้ย ลงอยู่ไหน นี่ครับผม โอ้ ใช้ได้ครับเรียบร้อยไม่มีปัญหา เครื่องยูนเป็นไรอ่ะ
ติดลามิเนตเมากาว เวิร์วาง
ทำไมไม่ใช้กาวยาง SB น้ำเงินสูตรไร้กลิ่นฉุนล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้แต่ SB ทั้งนั้นแหละ นี่กาวยาง SB สูตรไร้กลิ่นฉุนติดลามิเนตในห้องแคบๆแบบนี้ไม่มีกลิ่นฉุนไม่มีดึงดาวก็มีมอกด้วยเห็นไหมทดสอบความหนึบแล้วก็ปริมาตรเนื้อกาวมาอย่างดีแล้วติดลามิเนตใช้กาวยาง SB น้ำเงินเท่านั้น
ใช้กาวยาง SB เงินเท่านั้น
ปัญหาหน้างานมักเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ช่างที่เก่งต้องแก้ไขปัญหาหน้างานได้เก่งด้วยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมนำเหล็กขึ้นมาประกอบเป็นโครงเตียงนะครับ ซึ่งเหล็กที่ผมใช้ก็จะเป็นเหล็กกล่องขนาด 2x1 นะครับ ซึ่งเป็นเหล็กกาวไนท์นะครับผม ข้อดีของเหล็กกาวไนท์ก็คือเมื่อเรานำมาใช้ภายในนะครับ ผมเราไม่จำเป็นต้องทำสีก็ได้นะครับ เมื่อตั้งโครงเหล็กพอแข็งแรงแล้วนะครับ ผมจะยังไม่ยึดโครงซอยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้กันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่โครงเข้าไปเพิ่มนะครับ จะเห็นว่าไม้แผ่นเมื่อสักครู่นี้ที่ผมตัดครับ นี่นะครับ มันจะมีร่องห่าง เดี๋ยวเราจะทำการซีร่องตรงนี้ให้สนิทกับผนังนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้คือฉักที่เราใช้ยึดนี่แหละ จริงๆเราหาเป็นอะไรก็ได้นะครับผมให้มัน ใหญ่กว่าร่องที่มันมีอยู่สักนิดนึงนะครับ ผมก็อันนี้ประมาณ2 เซนเดี๋ยวดูนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือเอา ชิดผนังไปเลยนะครับ แล้วเราก็วิ่งคู่กันมาอย่างนี้เลยนะครับ ขีดคู่มาเลยนะครับ ให้ขนานกับผนังมาเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นช่องว่างลักษณะนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าปกติงานปูนนะครับ มันจะไม่เรียบสักทีเดียวนะครับ แต่สำหรับงานไม้ของเรานะครับ ตรงแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาจากโรงงานนะครับ การทำแบบนี้นะครับ จะเป็นเทคนิคการตัดไม้ให้แนบชิดติดผนังแบบที่ช่างบิวอินทำกันเลยนะครับ เพื่อนๆต้องหาวัสดุที่ใหญ่กว่าช่องห่างนะครับ แล้วก็มีความยาวเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เส้นที่ขีดมันก็จะขนานไปกับผนังนะครับ เทคนิคนี้นะครับใช้ได้กับทุกงานช่างที่ต้องการตัดชิ้นงานให้แนบชิดติดผนังนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่า ตรงกลางนั้นมันกินไม้เข้าไป นะครับ เห็นไหม หัวกับท้ายจะเข้ามาไม้เยอะหน่อย นะครับ เดี๋ยวเราใช้จิ๊กซอว์ล้อตามเส้นเลยนะครับผมไปดูกันครับ โอเคครับผมเราล้อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ ดันกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับผม ไม้ที่เราต้องการเลาะขอบออกนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แนบชิดติดผนังดีนะครับผม นี่นะครับ จริงๆแล้วมุมนี้มีห่างนิดนึงนะครับ เรายังไม่ได้เลาะนะครับผมเดี๋ยวเราจะเลาะตรงนี้อีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราใช้แหวนอันนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าร่องมันน้อยแค่ตรงนี้ประมาณตรงนี้นั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะติดด้านข้างเตียงตรงนี้นะครับผมปิดเลยนะครับผมแล้วก็จะเว้นส่วนนี้ไว้ทำลิ้นชักนะครับผม3ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะต้องตีกล่องขึ้นมานะครับเพราะว่าด้านใต้เนี่ยมันจะมีส่วนของไฟใต้เตียงนี้ด้วยนะครับผมเราก็จะทำการตีกล่องเพื่อซ่อนไฟนะครับแล้วก็ด้านข้างก็แปะแล้วก็เว้นลิ้นชักไว้นะครับผม
สำหรับการซ่อนไฟนะครับผมก็จะตีเป็นกล่องนะครับยกระดับพื้นเตียงขึ้นมาให้สูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะนำไฟลงไปซ่อนในกล่องนะครับแล้วก็ทำการเดินสายไฟไว้ใต้เตียงนะครับผม
ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เราจะทำลิ้นชักนะครับก็ผมทำพื้นลิ้นชัก วางไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเพื่อตีเป็นกล่องนะครับผมทั้งหมด3ตัวนะครับลิ้นชักตรงนี้นะครับ ซึ่งการทำกล่องแบบนี้นะครับข้อดีของมันเลยก็คือจะแบ่งส่วนของใต้เตียงนะครับแล้วก็ลิ้นชักไว้ต่างหากเลยมีพวกตัวอะไรเข้าไปอยู่นะครับถ้าเกิดมันมีช่องจากลิ้นชักเข้าไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการปิดให้หมดเลยนะครับผม โอเคครับผมกล่องลิ้นชักเราก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้1คืนนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำลิ้นชักพร้อมกับติดรางลิ้นชักลับใต้แบบ soft close นะครับ
ระบบ soft close มันก็จะทำการดึงค่อยๆนะครับผมเราไม่ต้องปิดจนถึงสุดนะครับพอถึงแค่นี้เราก็ปล่อยได้เลยนะครับระบบมันก็จะดึงเข้าไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการติดให้ดูนะครับว่ามีวิธีการติดยังไงนะครับแล้วก็ทำลิ้นชักตัวนี้ยังไงนะครับผม รางลิ้นชักตัวนี้จะเป็นของ King Kong นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วรางลิ้นชักรับใต้มีหลาย แบบนะครับผมหลายยี่ห้อนะครับ ซึ่งอุปกรณ์เขาให้มาก็จะมีเท่านี้เอง ตัวรางนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ตัวสลัก วิธีการติดตั้งนะครับเขาก็จะมีบอกตัวไหนซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็เป็นตัว L L ซ้ายนะครับแล้วก็ R ขวานะครับด้านที่มีเขี้ยวตรงนี้นะครับผมจะเป็นด้านท้าย คือท้ายลิ้นชักนะครับผมคือด้านในนี้ ด้านหน้าลิ้นชักอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูระบบนะครับ เวลาเราดึงเปิดนะครับอันนี้เวลาเราปิดนะครับเขาก็จะค่อยๆไหลเข้าไปนะครับที่การติดนะครับเมื่อเรามีกล่องลิ้นชักอยู่แล้วนะครับมีพื้นลิ้นชักนะครับผมเราก็เอาตัว รางลิ้นชักตัวนี้วางเข้าไปในกล่องได้เลยนะครับ ยิงไว้แค่นี้นะครับแค่รูเดียวพอก็ได้ไม่ต้องยิงเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาออกขยับอีกตั้งปรับระดับอะไรอีกอันนี้คือยิงล็อกไว้เฉยๆนะครับ หลังจากที่เรายิงแล้วนะครับผมตำแหน่งของรางลิ้นชักก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการวัดนะครับ ให้เพื่อนวัดจาก ตัวรางที่ไหลนี่เลยนะครับทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้ได้ 55.2 นะครับผม 55.2 แล้วก็วัดท้ายนะครับผม วัดท้าย 55.2 เท่ากันนะครับ ก็คือถ้าเราตั้งกล่องลิ้นชักเนี่ยได้ฉากขนานกันเท่ากันนะครับผมมันก็จะทำให้ติดตั้งลิ้นชักแล้วก็ทำลิ้นชักง่ายนะครับ วิธีการวัดความลึกนะครับผมของลิ้นชักก็วัดจากเขี้ยว นะครับ เราจะวัดจากเขี้ยวตัวนี้นะ เขี้ยวตัวนี้จนถึงขอบไม้ตัวนี้นะครับผม ก็วัดดูนะครับว่าเท่าไหร่ อันนี้ประมาณ 45.7 นะครับผมวัดมาถึงไม้นี่นะครับ หลังจากได้พื้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัดด้านข้างนะครับผม ด้านข้างเราก็วัดความสูงเอาเลยนะครับว่าสูงเท่าไหร่นะครับ สูง ความสูงนะครับอย่าให้ วัดให้ดีนะครับอย่าให้มันเกินพวกโค้งอะไรพวกนี้อย่าให้สูงมาถึงนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าไม่ได้เมื่อกี้ผมวัดได้13นะครับผมแต่ว่าตัวรางลิ้นชักรับใต้นะครับเราจะต้องตัดด้านข้างเนี้ยแผ่นข้างนะครับเกินลงมาอีก1เซนนะครับผมเพราะว่า ตัวไม้นะครับมันจะเลยลงไปมันไม่ได้เทิร์นอยู่บนนี้นะครับตัวแผ่นข้างนะครับ ตัวแผ่นพื้นก็คือแผ่นนี้มันเทิร์นอยู่บนนี้นะครับแต่ตัวแผ่นข้างมันลงไปข้างล่างอีก1เซนนะครับผมมันจะไปเทิร์นอยู่ มันจะไปนั่งอยู่บนอันนี้บนแท่นตัวนี้นะครับ ประมาณ1เซนลงอยู่ในช่องนี้นะครับ ไม่ได้เทิร์นอยู่บนนี้นะครับ
เราสามารถประกอบลิ้นชักได้โดยการยิงปืนยิงตะปูได้เลยนะครับผมและอย่าลืมนะครับทากาวลาเท็กซ์ด้วยนะครับ
อันนี้เห็นหัวด้วย
ตรงเขี้ยวตรงนี้นะครับผม มันจะไปเกี่ยวกับตัวท้ายลิ้นชักนะครับ ท้ายลิ้นชักก็คือตัวนี้ นะครับ เวลาเราติดตั้งนะครับผม นี่นะครับ เราสามารถตอกเข้าไปได้เลยตอกเขี้ยวตัวนี้ต้องจมเข้าไปในนี้นะเพราะว่ามันจะเอาไว้เกี่ยว ตอกเข้าไปได้เลยนะครับ ครับผมทีนี้พอเราตอกเข้าไปแล้วจะมีอีกส่วนหนึ่งคือส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้มันเอาไว้สำหรับปรับสูงต่ำนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเจาะรูที่ไม้ของเรานะครับผม เพื่อ ให้ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็เราก็ เอานี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ก็มาร์กจุด เห็นไหม มาร์กจุดตรงนี้แล้วก็ ตอกเข้ ไปก็ได้แค่นี้นะครับให้เป็น สัญลักษณ์นิดนึงเราก็เจาะนะครับผม ตรงนี้มันก็จะเข้าไป
ตอกหน่อย
โอเคนะครับ ตัวนี้เราจะเข้าไป ตัวนี้มันนั่งอยู่ที่แท่นตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับสองฝั่งนะครับเราต้องทำซ้ายขวาเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งรางลิ้นชักนะครับแบบรับใต้ soft close นะครับของ King Kong นะครับผมแล้วก็การขึ้นกล่องการวัดลิ้นชักนะครับผมซึ่ง ตอนนี้เมื่อสักครู่นี้เรายึดน็อตเพียงแค่2ตัวอยู่นะครับเราสามารถปรับร่นได้นะครับอย่างตอนนี้ ตัวกล่องลิ้นชักมันเลยไม้ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเราถอยตัวรางลิ้นชักทั้งสองฝั่งนี้เข้าไปได้นะครับผมก็สาเหตุที่เรายังไม่ยึดหลายตัวนะครับถ้าเราชัวร์แล้วเดี๋ยวก็ยึดหลายตัวครับ อย่างกล่องนี้เดี๋ยวเราต้องถอดออกมาอีกนะครับแล้วก็ติดลามิเนตด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไม่เสร็จนะครับผม โอเคครับผมเมื่อเราทำลิ้นชักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะทำหน้าลิ้นชักนะครับทีนี้คือถ้าในลักษณะของงานที่มันเป็นลิ้นชักสามอันหรือว่า2อันคู่แบบนี้นะครับหรือว่า กี่อันก็ช่างอาจจะเป็นชั้น1ชั้น2ชั้น3ก็ช่างนะครับผมให้ตัด เป็นชิ้นเดียวกันก่อนเลยนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะวัดยาวนี่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาแบ่ง ให้เป็น3ตัวอีกทีหนึ่งนะครับผม มันจะ รอยต่ออะไรต่างๆมันจะสนิทกันดีเนียนเป็นเหมือนชิ้นเดียวกันเลยนะครับผมแล้วเราก็ปิด เขาจะอยู่ขึ้นไปนี่คือระบบ soft close นะครับเป็นรางรับใต้นะครับผม ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม จะเห็นได้ว่าลายลามิเนตมันจะต่อกันนะครับผมวิธีการวัดก็คือ เราใช้เวอร์เนียร์หรือใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับ ที่เราจะใช้นะครับมันก็อยู่ตรงนี้พอดีกันนะครับผม
สำหรับซีรี่ย์ งาน บิวท์อิน EP ที่ 2 นะครับ ก็ได้เดินทางมาจนถึง 50% แล้วนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆอีกหลายคนนะครับ ได้มีแรงบันดาลใจในการทำงานช่างนะครับ สำหรับ EP ที่ 3 เราจะมาทำกันในส่วนของการทำหน้าลิ้นชัก ยึดโครงเตียงให้แข็งแรง ยึดไม้เข้ากับเหล็กโดยใช้ลามิเนตปิดหัวสกรูนะครับ การเก็บสีขอบลามิเนตเก็บงานและอีกมากมายนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับ ส่วนพี่ๆช่างท่านใดนะครับ มีอะไรแนะนำก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันต่อไปใน EP ที่ 3 ซีรี่ย์ งานบิวท์อินนะครับผม
ผมสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ